สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา react เพลง Aof Pongsak เพลงของพี่ Aof Pongsak เนาะ
เพลงชื่อว่ารักนี้ Forever
จากค่าย White Music มาเริ่ม
อุ้ย mood
mood ดีจังวะเอ้ย
เดี๋ยววิ่งนะลูก
โทมัส
โอ้โหอาจารย์
สวัสดีครับ คุณพ่อมาส่งครับ
ไปโรงเรียนทุกวันอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้มากระโทมันหรือเปล่า นี่
มึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกมาคุแปลก
ๆแม้จะต้องเจ็บเท่าไร
อุ้ย
แค่ได้มีเธอตรงนี้หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
เฮ้ยอย่าทำน้อง
รักที่ผ่านมาไม่มีคำว่านิรันดร์รักที่จบลงก็มีราคาของมัน
เอ๊ะไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะที่แบบโดนแกล้งอ่ะตอนเรียนอ่ะ
และฉากสุดท้ายทุกครั้งก็เหลือแค่ฉันแต่ฉันก็ปิดตา
โอ้ยนักเรียนใหม่
โอ้โหซีรีส์ปะ ซีรีส์เรื่องใหม่ปะ
อืม
โคตรเฟี้ยว
ตัวหลังห้องเลยแบบนี้อ่ะทรงนี้อ่ะอาจี
เฟี้ยวมาก บอกเลยว่าคุมห้อง ต้องมาช่วย แกล้ง
ทำไมโรงเรียนไทยมันต้องมีการแกล้งอะไรแบบนี้กันวะแกล้งไถเงินอ่ะ เออ
ต้อง
ยา
แม้จะต้องเจ็บเท่าไร
เสียงคือ
พี่ออฟเสียงคือแบบพี่ออฟอะเนาะคือไม่ต้องมีอะไรแบบมากังขาในเรื่องของการร้องเลยอ่ะ
เชี่ย โอ้โหแล้ว MV
โอ้มึงแล้วแบบ
มีเธอข้างกายร่องรอยน้ำตาก็จางหายฟ้าดินช่วยเป็นพยาน
โคตรหล่อ
โทมัสก็คือโทมัสจริงๆเนาะ
โคตรหล่อ
กล้องก็คือกล้องจริง
ๆกล้องก็ตัวเล็กตัวเล็ก
ๆโทมัสก็ตัวเล็กหน้าเล็กมาก
โอ้ยจะโทมัส
มาเวล
บอกผมไม่ได้ หลอกผมไม่ได้เฮ้ยให้100
ถ้าโดนแทงข้างหลังคงไม่ทะลุหัวใจ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยฝากแบกให้หน่อย เฮ้ยน่ารัก
คุณครูกูด่านะถ้าใส่สั้นแบบนี้อ่ะตอนเรียนอ่ะ
ย้อนยุคด้วยปะดูจากกระเป๋าหรือว่าทุกวันนี้ยังใช้กระเป๋าแบบนี้อยู่
ทุกวันนี้ก็ใช้
ผมน่าจะอันนี้แก่ไป
แม้จะต้อง
โอ้ย
กระจกอุ้ย
หรือจิ้มจุ่ม อุ้ยมึงแบบคิดถึง feel มหาลัยเลย
ตอนม.ปลาย
ม.ปลายกูอยู่บ้านนอกไงม.ปลายกู
ยัง เพิ่งสังเกตยังมีความแบบรู้สึกกลัวอยู่นะยังไม่ค่อยไว้ใจ
ใช่ใช่
รักนี้คือสุดท้าย ที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวดรักที่เจ็บเป็นไง
แต่มูด MV ดูดี
จบลงอย่างไร ไม่รู้
มึง
เริ่มแล้ว
โอ้เศร้าเศร้า
ฉันรอใครอยู่ได้รู้เมื่อเธอเข้ามา
อะไรอ่ะ
ฉันโชคดีที่ได้มีเธอ
เฮ้ยอย่าไปเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ๋อ
ในวันที่
ไอ้เหี้ยนี้
เออใจเย็นพี่
ความรักเลยสำคัญ
อ๋อโดนบูลลี่
เออ
กว่า
นี่ไงมาดิ
บาดแผลที่
นี่ตบเฮ้ย
เออมาดิ
ก็จางหาย
เฮ้ย
เฮ้ยอาจารย์อยู่ไหนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพวกชายแท้ไอ้เหี้ย
เออ
เออ
อาจารย์เอ้ย
ไม่ดีเลย
ไอ้เหี้ยพวกชายแท้เวอร์
อาจารย์อยู่ไหนอะ
อุ้ยอุ้ย
อย่า
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โอ้กว่าอาจารย์จะมา
มันเกิดอะไรขึ้น
อาจารย์ครับครู
อาจารย์สอนวิทย์แน่ทรงนี้
เฮ้ยอย่าบอกนะอาจารย์แบบเห็นด้วยอ่ะ
อาจารย์เห็นด้วยเลย
โอ้โหเฮ้ย
แป๊บนึง ตบหน้าเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
เอ้าเป็นพ่อหรือเปล่า
ตบทำไม
เออ
เออ
แม้เคยต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้
อ่
นั่น
มีเธอตรงนี้
า
หัวใจดวงเดียวที่
แสดงว่ายุคเก่า
มันรักเธอได้ไหม
พ่อเขาโทรมา
มีเธอข้างกาย
ทำไมวะ
รอยน้ำตาก็จางหายฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้ายที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวด ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รัก
อุ้ย โดนกระทืบต่อมั้งเนี่ยกู
โอ้
นี้คือ
ว่า
เหี้ย
สุดท้า
มูดแบบ
ย เป็นรัก
เศร้ามาก
โคตรจะความจริง
ที่ชั่วนิรัน
อย่าร้องโทมัสอย่าร้อง
โอ
โอ้โห้
แล้วโตมาเป็นครูอะมึง
เชี่ย
เอ้ย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คุณพ่อค่ะ วันนี้คุณอาแวะมาส่งค่ะ
อ๋อ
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 ตกใจอ๋อที่ช็อกอยู่คืนนี้นึกว่ามีลูกแล้ว
ฝากร้านด้วยนะครับ คุณครู
ไม่น่ารัก
ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้า
โอ้ถ้าครูหล่อขนาดนี้นะ
ย
ไปเรียน
เป็นรักที่ชั่วนิรันดร์
อืม ครู
มีความจุก
โรงเรียนไหนเอ่ย
มีความจุกในใจ
ผมนี่โคตรหล่อเลย
อืม ผมเท
อืม
แม้เคยต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้ หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม เพราะเมื่อมีเธอข้างกายร่องรอยน้ำตาก็จางหายฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รั
กูว่า พอเศร้าสด
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงรักนี้ Forever ของพี่ Aof Pongsak White Music ยังไง
พูดถึงพี่โทมัสเลยผมอะ
อืม
คือโคตรหล่อหล่อมาก
เออโทมัสหล่อจริง
อืม แล้วก็รู้สึกว่า MV เพลงมัน แสดงถึงจุดด้อยของทั้ง
อืม
บูลลี่กันแล้วก็เรื่องเพศเนี่ยมันโอ้โหคือมาตรฐานของสมัยก่อนปะแต่สมัยนี้ก็เริ่มยอมรับกันแล้ว
อืม อืม อืมอืม ใช่ standard ก่อน
อืม อืมชอบโดยรวมชอบครับ
เฮียคือแม่ง เล่นเรื่องแบบ ทำไงก็ได้ให้ชีวิตสองคนนี้แม่ง ดูแบบ ต่ำอะ แล้วบวกกับเพลงที่แม่งแบบเศร้าด้วยตอนแรกเปิดมายังแบบยิ้มมีเฮฮาอะ แต่เรากลางๆเรื่องแม่งเริ่มแบบมันจุกอะมันไม่รู้อะมันอธิบายไม่ถูกมัน คือขนาดจบแล้วเหมือนจะจบ happy นะกูยังรู้สึกว่าแบบเพลงมันเศร้าแล้วบวกกับ MV ที่มันแบบขยี้เรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยมั้งเป็นอีกเพลงที่
เศร้าจริง
เออไอ้ที่มันเศร้าเฮ้ยมันเศร้าจริงอ่ะ
เศร้าจริงกูเชื่อแล้ว
มึงมันแบบเพี่มันไม่มีอะไรสมหวังเลยนะเว้ยในเรื่องอ่ะ
สำหรับกูก็ตั้งแต่เพลงเลยพี่ออฟมาร้องคือแบบดีดีดีมากเสียงดีเสียงเข้ากับเพลงเป็นคนที่ตีความหมายของเนื้อร้องออกมาผ่านเสียงเพลงได้ดีมากใช่เป็นคนที่ร้องแล้วมีทุกอารมณ์เนื้อเพลงดีมากแบบมึงมันมีเนื้อเพลงหลังเนื้อเพลงหนึ่งที่บอกว่าแบบต่อให้เจ็บแค่ไหนก็ยอมแค่มีเธออยู่ข้างๆมึงแบบ production ดีมากแสงสีเสียง mood ต่างๆคือแบบไม่เหมือน MV เลย mood กูนึกว่าเป็นซีรีส์
เออ
ใช่แล้วก็หยิบยกเรื่องที่เอามาเล่นก็ดี หยิบยกเรื่องแบบประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่แบบการยอมรับอะไรแบบนี้ คิดว่านะเขาน่าจะตั้งใจปล่อยตอนเดือนนี้เดือน Pride Month พอดีใช่ก็ปล่อยเดือนนี้
ช่วงอันนี้พอดี
ใช่ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับ MV รักนี้ Forever ของพี่ Aof Pongsak White Music อยากดูซีรีส์เต็มๆอ่ะก้องโทมัสขออีกสักเรื่องได้ไหมมีตอนไหนจะมาอีกอ่ะ
เออ ตอนแรกไม่ตอนแรกนึกว่ามาจากซีรีส์ด้วยคือมันเป็น MV
ไม่ สำหรับพวกเรา Magicialz วันนี้ก็จบไปแค่เท่านี้ใครอยากให้พวกเรา react อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Magicialz ขอตัวลาไปก่อนครับ bye